สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองจะพามาดูผลลัพธ์จากการแนะนำหาจุดยืด หรือว่าจุดล็อกนะครับ โดยคนสาธิตก็คือน้องเอิร์ธของเรานะ ที่ดูสังเกตดูได้เลยนะครับว่าปลายเท้าชี้ไปตรงจุดลูกศรสีเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่มันแตะสีแดงอ่ะเมื่อไหร่ที่ปลายเท้าของเราแตะเส้นสีแดงนะครับ มันก็จะตกลงมาอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับ การฝึกยืดตัวหรือว่าฝึก take ตัวออกห่างจากกำแพงในท่าหกสูงนะครับ เราก็จะพยายามหาจุดยืดตัวในส่วนที่เราจะสามารถรักษา balance ได้นะครับสำหรับมือใหม่ก็จะฝึกประมาณนี้เลยนะลองสังเกตดูได้เลย เมื่อไหร่ที่ปลายเท้าหาจุดยืดตัวเจอนะครับอ่าขาก็เราก็จะเกร็งได้นานขนาดนี้นะครับผม แต่เมื่อไหร่ที่ปลายเท้าของเราเจอจุดยืดตัวแล้วเลยไปหาเส้นสีแดงทุกคนดู เราก็จะลงมายืนนะครับมาเส้นสีแดงเนี่ยมันดูเหมือนจะจะจะทำให้เราตรงนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จริงอะครับ มันทำให้เราตัวตรงจริง แต่ว่าถ้าเรายังหาจุดยืดตัวไม่เจอเนี่ย เราไปปรับตัวไปเกร็งเอวเกร็งท้องอะไรนะครับ มันก็จะทำให้เราเสีย balance ไปโดยเปล่าประโยชน์เท่ากับว่าเราก็แทบจะไม่ได้ฝึกอะไรนะ แล้วก็ใช้เวลากันเป็นปีเป็นชาตินะครับ ในการฝึกท่าท่าหนึ่งนะทุกคน พยายามจับหลักของท่าฝึกให้เจอก่อนนะครับ ถ้าจับเจอแล้วก็จะมีการพัฒนาที่ต่อเนื่องอย่างที่เห็นนะครับอ่าน้องเอิร์ธของเรานี่ถ้าใครติดตามจะเห็นเลยว่าตั้งแต่กบกระโดดนะ ปัจจุบันนี่หา balance เจอแล้วนะครับ เหลือแค่ความแข็งแรงอย่างเดียวทุกคน เดี๋ยวต่อไปจะฝึกแบบไม่ใช้กำแพงแล้วนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วย